ทีเนี้ยครับมันมีนักเตะหลายคนในยุคอาร์เน่สล็อตเนี่ยที่ฟอร์มโดดเด่นขึ้นมาเยอะมาก อย่างหลุยส์ดิอาร์ตจากยุคคล็อปมายุคสล็อตก็ดีขึ้นมา หรือโคดี้กัคโปซึ่งก็โอ้โหฟอร์มกำลัง top นะครับ หรือกาเวนแบกพวกเนี้ยพี่เองคิดว่าอะไรคือจุดที่ทำให้ไอ้พวกเนี้ยในยุคใหม่ของอาร์เน่สล็อตมันฟอร์มดีขึ้นมาแบบผิดหูผิดตาเลยครับ
ผมว่าประสบการณ์เขาผ่านเกมพรีเมียร์ลีกมาแล้ว ตอนมาใหม่ๆเนี่ยยังไม่รู้ว่าตรงไหนอย่างไรดี เอาคนแรกก่อนคือหลุยส์ดิอาสเนี่ยผมเห็นเขาครั้งแรกปุ๊บโอ้ยหมอนี่แม่งเร็วชิบเป๋งเลย จังหวะมุดจังหวะกระชากเนี่ยเอาไม่อยู่จริงๆนะ แต่ดิอาสเนี่ยมีปัญหาเรื่องของความเนี้ยบในจังหวะสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นส่งหรือว่ายิง ผมยังบอกเลยว่าดิอาสเนี่ยนะถ้ามันไปปรับมันไปซ้อมเยอะๆนะลูกเปิดลูกจ่ายลูกยิงนะตัดจากนอกเข้าในและยิงด้วยขวาปั่นโค้งหรือจะหลังเท้าแล้วแต่นะไปซ้อมลูกเปิดลูกยิงให้เยอะๆเลยนะมันจะเป็นตัวรุกที่อันตรายมากเพราะว่ามันเร็วเร็วแล้วก็กระชากเนี่ยหายหมดเลยปีนี้ที่ดูดีขึ้นเนี่ยคือการเล่นเนี่ยเพิ่มความหลากหลายมีมิติเพิ่มขึ้นไม่ได้ยืนคาริมเส้นรอบอลแล้วก็เลี้ยงจี้อย่างเดียวมันวิ่งตัดเข้าไปได้ด้วยวิ่งตัดวิ่งทำทางอย่างประตูที่โกนาเต้วางยาวแล้วดิอาสวิ่งตัดหน้าเซนเตอร์แล้วหลุดเดี่ยวเข้าไปแล้วยิงได้ผมจำไม่ได้ว่าเล่นกับใครนะแต่เนี่ยนี่คือตัวอย่างอย่างหนึ่งที่ได้เห็นพูดง่ายๆว่าเขามีประสบการณ์ขึ้นอย่างกัคโปเนี่ยจุดเด่นกัคโปคือฟุตบอลติดเท้าจากด้านนอกตัดเข้าด้านในแล้วกัคโปเป็นคนยิงบอลดีลูกปั่นลูกหลังเท้าเนี่ยถ้าจะแจ้งเนี่ยเปอร์เซ็นต์จะได้ประตูมีสูง ตรงเนี้ยกัคโปเนี่ยส่งหรือยิงเนี่ยกัคโปจะดีกว่าดิอาสแต่ทะลุทะลวงพุ่งเนี่ยดิอาสจะพุ่งกว่ามันได้อย่างเสียอย่างคนละแบบ2คนเนี้ยแต่ดีขึ้นนะผมมองว่าดีขึ้นเพียงแต่ว่าฟอร์มมันไม่สม่ำเสมอ2คนเนี้ยถ้ารักษามาตรฐานฟอร์มการเล่นให้สม่ำเสมอได้เนี่ยมันจะทำให้ลิเวอร์พูลแต่ละเกมจะไม่ยากแบบนี้
ก็คือมองว่าแต่ละเกมที่ชนะมาก็ไม่ง่ายใช่ไหมครับ ก็ขลุกขลิกขลุกขลิกอยู่พอสมควร
ไม่ง่าย
แต่ก็ทำได้ต่อเนื่อง ทีเนี้ยถ้าเราไปเปรียบเทียบกับเอริกเทนฮากซึ่งปีแรกมาก็ถือว่าทำผลงานได้ใช้ได้ติดที่ 3 แล้วก็ได้แชมป์คาราบาว แต่ปีที่ 2 เละเทะเนี่ยคือคิดว่าอาร์เน่สล็อตมีสิทธิ์จะเป็นแบบนั้นไหมครับ หรือว่าจะพัฒนาขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งในมุมมองพี่เม้งเพราะว่าเขาก็มาจากฮอลแลนด์เหมือนกัน
คือตอนนี้มันเป็นไปได้หมดมันเพิ่งต้นซีซั่นอะไรจะเกิดขึ้นก็ได้สมมุตินะผมสมมุติว่ากระดูกสันหลังของทีมอย่างฟันไดหรือซาร่าเอาแค่2ตัวพอถ้า2ตัวนี้หายไปสักเดือนหนึ่งหรือ2เดือนเนี่ยผมว่าปัญหาจะเกิดนะเพราะว่าตอนนี้2คนนี้มันอาจจะไม่ชัดเจนนะแต่ถ้าคุณดูเจาะรายละเอียดคุณจะรู้ว่าฟันไดกับซาร่าตอนนี้แบกทีมอยู่ไม่มีไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นถ้า2ตัวนี้หายไปเนี่ยปัญหามันจะเกิดไหมอ่ะใช่ไหมวันเวลาผ่านไปอ่ะเพราะว่าตัว2ตัวนี้บอกตรงว่ามันแบกทีมอยู่
แล้วยัง ต่อสัญญาไม่ได้ทั้งคู่ด้วยนะครับ รวมถึงอเล็กซานเดอร์อาร์โนด้วย ซึ่งมันมีที่เขาอาร์เน่สล็อตเขาบอกว่าเนี่ยทีม XI ลิเวอร์พูลของเขาอะตลอดกาลน่ะไม่น่าเชื่อมีทั้งซาร่าฟานไดค์อาร์โนเลย3นักเตะที่ยังต่อสัญญาไม่ได้หมดเลยนะครับ ไม่รู้ส่งสัญญาณไปถึงข้างบนหรือเปล่านะ ทีมยอดเยี่ยมตลอดกาลของลิเวอร์พูลอ่ะที่ในใจอาร์เน่สล็อตนี่มีพวกยังต่อสัญญาไม่ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งพี่เมงก็มองว่าถ้าสมมติเสียพวกนี้ไปพร้อมกันเนี่ยก็ถือว่ากระทบรุนแรงเลยใช่ไหมครับปีหน้า
แส่งผลนะคือมันชัดเจนเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้มันเป็นกระดูกสันหลังของทีมอย่างถ้าเราพูดถึงเกมรับก็ต้องนึกถึงฟานไดค์พูดถึงเกมรุกมันต้องมีทีเด็ดอย่างซาร่าส่วนเทรนต์เนี่ยถ้าไม่มีเทรนต์เนี่ยฟุตบอลจากแนวลึกคุณจะหายไปเลยฟุตบอลด้านข้างแนวลึก direct เข้าไปเนี่ยมันจะหายไปเพราะว่าตัวอื่นมันทำแบบนี้ไม่ได้มันจะเป็นส่วนประกอบเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยหลากหลายขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าขาด3ตัวเนี้ยแล้วคุณหาตัวมาแทนไม่ได้เนี่ยมันส่งผลแน่นอนนะผมคิดว่าเป็น3ตัวสำคัญ
โอเคครับแล้วสถานการณ์เนี่ยนะครับจากโอเคแหละต้นฤดูกาลเขาเคยขึ้นเป็นจ่าฝูงไปรอบแล้วแต่นั้นมันแป๊บเดียวแต่เนี้ยมันผ่านมา1/4ของฤดูกาลแล้วนะครับการที่ลิเวอร์พูลอ่ะต้องกลายเป็นคนที่พยายามหนีทีมที่ตามมานะครับหนีแมนซิตี้หนีอาร์เซนอลพวกเนี้ยพี่เมงคิดว่าเรื่องความกดดันน่ะสำหรับโค้ชที่เพิ่งมาลีกใหญ่ครั้งแรกแบบอาร์เน่สล็อตอ่ะมันจะส่งผลไหมครับจาก
อ๋อ
ที่เล่นไปเรื่อยๆอ่ะตอนนี้เราเป็นผู้นำแล้วเราต้อง speed หนีทีมที่ตามมาแล้ว
มีแน่นอนผมยืนยันเลยมากน้อยขึ้นอยู่กับว่าแรงกดจะขนาดไหนเดี๋ยวเรารอดูของแบบนี้ดูไม่ยากนะครับเราดูอาร์เซนอลเป็นตัวอย่างนะซีซั่นนี้ผมว่าเขาเกรงนะไม่เป็นธรรมชาติตั้งแต่นัดแรกๆแล้วผมพูดถึงอาร์เซนอลมิเกลเตต้าเนี่ยบางเกมคิดเยอะบางเกมกล้าๆกลัวๆอาจจะด้วยการขาดมาร์ตินโอเดกาดหรือว่าอาจจะเป็นช่วงผู้เล่นตัวหลักเจ็บหรือแบนเล่นไม่ได้แล้วแต่มันเป็นองค์ประกอบภาพรวมทั้งหมดแต่ที่เห็นคืออาร์เซนอลไม่เป็นธรรมชาติไม่เหมือนปี2ปีที่ผ่านมาเห็นได้ชัดว่าเขาเกรงนะเพราะว่าปีนี้ถูกวางให้เป็นทีมลุ้นแชมป์เต็มตัว2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเล่นเป็นธรรมชาติเพราะเขาไม่ได้ถูกคาดหวังจากสื่อและแฟนบอลนั้นอาร์เตต้าสามารถใส่ได้ทุกรูปแบบเลยแต่พอมาปีนี้ถูกคาดหวังว่าจะขึ้นมาชิงแชมป์ปุ๊บเราเห็นเลยว่าเกมในสนามเนี่ยมันไม่เป็นธรรมชาติก็ด้วยเหตุผลที่ผมบอกไปเมื่อกี้แหละจะด้วยขาดโอเดการ์ดหรือว่าผู้เล่นไม่พร้อมหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันไม่เป็นธรรมชาติทีนี้พอถึงลิเวอร์พูลเนี่ยขึ้นมานำเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยเล่นแล้วต้องระวังหลังตลอดมันก็ไม่ใช่แต่ถ้าลิเวอร์พูลอาร์เน่สล็อตเล่นแล้วไปข้างหน้าอย่างเดียวอย่าไปหันไปมองดูตารางเยอะเล่นแล้วไปข้างหน้าเล่นให้ชนะเกมที่ต้องชนะเก็บชัยชนะให้ได้ถ้าไม่ใช่เกมที่เจอทีมใหญ่ด้วยกันเจอทีมด้อยกว่าหรือเกมในบ้านเนี่ย3แต้มต้องเอาให้ได้จะชนะด้วยรูปแบบไหนแล้วแต่ตรงนี้มันจะช่วยเพิ่มความมั่นใจของแบบนี้ต้องดูยาวๆที่สำคัญนะผมพูดตั้งแต่ต้นซีซั่นแล้วว่าลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอลเนี่ยถ้าจะลุ้นแชมป์คุณต้องให้ความสำคัญพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวส่วนแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเป็นโบนัสถ้าเกิดถึงจังหวะที่คุณจะต้องตัดสินใจแล้ว นักบอลตัวนี้แม่งถ้าเข็นลงแชมเปี้ยนลีกเนี่ยได้นะแต่ถ้าเก็บไว้เล่นพรีเมียร์ลีกโอเคกว่าคุณต้องเลือกพรีเมียร์ลีกเพราะว่าเป้าหมายสูงสุดคือพรีเมียร์ลีกนะผมยืนยันมาตลอดฟุตบอลลีกคือเป้าหมายสูงสุดแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ใช่ไม่สำคัญแต่อะไรที่สำคัญกว่าเนี่ยมันคือฟุตบอลลีกนะถ้าเกิดลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเลือกพรีเมียร์ลีกก่อนเนี่ยโอกาสที่เขาจะขึ้นมาลุ้นแชมป์หรือประสบความสำเร็จเนี่ยมีสูงแต่ถ้าเขาเอาหมดทุกถ้วยเลย4ถ้วยเลยผมว่าแม่งยากคล็อปเคยทำได้ชิงทุกถ้วยนะพรีเมียร์ลีกเล่นจนถึงนัดที่38นะแต่ปีนั้นนะไม่ได้ จบแล้วได้ถ้วยเดียวมั้งปีนั้นน่ะเล่น
ได้ 2ครับได้คาราบาวกับได้ FA
ได้สอง ปีนั้นน่ะเล่น63นัดน่ะมันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะด้วยขุมกำลังปัจจุบันเนี้ยเล่น63นัดผมว่าแม่งโอ้โหยากมากเพราะฉะนั้นต้องเลือกพรีเมียร์ลีกก่อนนะ
ก็คือพี่เม้งมองว่าด้วยขุมกำลังปัจจุบันของลิเวอร์พูลอ่ะมันยังเต็มที่2ถ้วยไม่ได้ใช่ไหมครับคือพรีเมียร์ลีกกับแชมเปี้ยนส์ลีก
ยาก แมนซิตี้เนี่ยขนาดทีมใหญ่ที่สุดแล้วก็ตัวผู้เล่นดีที่สุดเนี่ยยังทำได้ไม่ต่อเนื่องเลยยังยากเลย3แชมป์
แมนซิ
ในประเทศตัวเองอ่ะโอเคแหละเพราะเขาเหนือจริงแต่ถ้าคุณจะเอาแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยพรีเมียร์ลีกด้วยเนี่ยในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษเนี่ยไม่มีไม่กี่ครั้งน้อยมากเพราะมันยากจริงเพราะว่าการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันเข้มข้นกว่า4ลีกใหญ่ที่เหลืออีกนะอย่างลาลีกาได้แชมป์ลาลีกาได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกเราเห็นบ่อยแต่ลีกเอิงเซเรียอาเนี่ยมันทำให้เห็นนานๆทีพรีเมียร์ลีกนี่ก็นานๆทีคือบุนเดสลีกาเนี่ยบาเยิร์นเขาจองอยู่แล้วแต่ปีไหนแชมเปี้ยนส์ลีกเขาดีด้วยเขาก็มีโอกาสเพราะว่าความเข้มข้นในแต่ละลีกเนี่ยมันไม่เท่าพรีเมียร์ลีกนะ
โอเคนะครับชัดเจนซึ่งอาร์เน่ สล็อตเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าก่อนหน้านี้ช่วงไหนเขาเคยบอกว่ามีคนไปถามว่าจะลุ้นแชมป์ได้ไหมแล้วเขาบอกว่าคำตอบเนี้ยเดี๋ยวผ่านไปอีก7นัดอ่ะเดี๋ยวจะมาให้ก็คือขอดูก่อนอีก7นัดคิดว่าการที่เขาตอบคำถามแบบนี้ครับพี่เมงถ้าสมมติมันผ่านไปณเวลานั้นอ่ะตอนนี้ผมจำได้มันน่าจะผ่านมา 2-3 นัดแล้วแหละจากที่เขาพูดอ่ะถ้าสมมติจังหวะนั้นแล้วเป้าหมายเขาเปลี่ยนเป็นการลุ้นแชมป์จริงๆคิดว่าวิธีการเล่นของลิเวอร์พูลอ่ะจากเล่นแบบปัจจุบันเนี้ยมันจะมีเปลี่ยนไปไหมครับจะมีบุกเยอะขึ้นไหมเพราะเฮ้ยต้องเอาแล้วจะเอา3แต้มอย่างเดียวหรืออะไรยังไงครับในมุมมองพี่เม้งจากประสบการณ์ถ้าโค้ชเปลี่ยนเป้าหมายแล้วอะ
ไม่นะ ผมมองว่าวิธีที่เขาใช้เนี่ยผมว่าเขาจะใช้วิธีนี้แหละเพราะว่ามันได้ผลการแข่งขันไงส่วนจะบุกมากขึ้นหรือว่าน้อยลงเนี่ยผมว่าสาระสำคัญอยู่ที่ตอนนี้เขาเก็บรายละเอียดอยู่เขาต้องการชะลอเกมและหนึ่งชะลอเกมเนี่ยรักษาสกอร์ในเกมนั้นไม่พอนะการชะลอเกมเนี่ยเท่ากับเป็นการถนอมผู้เล่นด้วยนะถนอมผู้เล่นที่จะไปเล่นนัดต่อไปหรือรายการต่อไปซึ่งคล็อปเนี่ยเขาไม่สนเขาบุกเลยได้ประตูมีโอกาสทำต่อการทำต่อเนี่ยมันมีส่วนทำให้นักบอลเจ็บและล้าได้อย่าลืมนะครับว่าคุณได้ประตูนำไปแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่ผ่อนแรงหรือไม่เล่นติดชึ่งเนี่ยคุณบุกเข้าไปโซนอันตรายอ่ะคู่ต่อสู้เขาเตะคุณแน่เขาเสียบเขาเตะคุณแน่โอกาสเจ็บมีเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นแบบวิธีการของอาร์เน่ สล็อตเนี่ยผมถือว่าเป็นวิธีการที่ถูกนะแต่จะได้แชมป์ไม่ได้แชมป์เนี่ยอีกเรื่องนึงเพราะถ้าคุณแลกทุกเกมเลยเอาทุกเกมแลกทุกเกมจัดชุดใหญ่เล่นเนี่ยไม่มีทางเลยผมบอกไม่มีทางเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอาร์เน่ สล็อตเขาเก็บรายละเอียดอยู่ใจเขาก็อยากจะบุกขยี้ให้แหลกเลยแต่ว่าเขาเผื่อไว้เกมหน้าด้วยสกอร์ได้แล้วนำ 1-0 หรือนำ 2-1 แล้วโดนนำพลิกแซงกลับมาชนะแล้วเนี่ยเขาต้องคิดถึง 20 นาทีสุดท้าย 15 นาทีสุดท้ายแล้วก็นึกถึงโปรแกรมนัดถัดไปแล้วตรงนี้ผมว่ามีส่วนทำให้เขาเนี่ยปรับเกมของลิเวอร์พูลให้มันช้าลงโอเคอาจจะตั้งรับมากขึ้นลดการเสี่ยงตอนนี้ผมว่าเขากำลังลดการเสี่ยงอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าด้วยวิธีนี้มันจะทำให้ลิเวอร์พูลไปถึงแชมป์ไหมอันนี้ต้องรอดู
ทีนี้เราตัดเรื่องการวิเคราะห์ออกไปทั้งหมดเลยเอา sense เลยพี่เมงคิดว่าจะเป็นแชมป์ได้ไหมครับลิเวอร์พูลตัดวิเคราะห์ตัดองค์ประกอบทั้งหมดเอา
ลิเวอร์พูลเหรอ
sense ล้วนๆเลย
ผมว่าตัวแปรอยู่ที่แมนซิตี้แล้วถ้าแมนซิตี้ ไม่พร้อมแบบนี้นะยาวๆไปเนี่ยลิเวอร์พูลมีโอกาสมากนะตอนที่แมนซิตี้เป๋ๆเนี่ยที่เป๊ปบอกเหลือผู้เล่นชุดใหญ่13คน15คนเนี่ยตอนนี้เก็บ3แต้มให้ได้หมดโดยเฉพาะเกมที่จะเจอกันเองเนี่ยถ้าเก็บแมนซิตี้ได้เนี่ยในนัดใกล้ๆเนี่ยที่จะมาถึงเนี่ยโอกาสของลิเวอร์พูลจะเปิดกว้างมากเพราะว่ามันไปกลับ6แต้มนะเนี่ยลิเวอร์พูลต้องเอาให้อยู่เจอแมนซิตี้เนี่ยผมว่ามีโอกาสนะ
แล้วอาร์เซนอลนะครับไม่ได้มองแล้วเหรอ
อาร์เซนอลเสียแต้มเยอะเกินแล้วก็ความพร้อมเนี่ยไม่เหมือน2ปีที่ผ่านมาการขาดโอเดการ์ดมีผลเยอะพอโอเดการ์ดกลับมาผมไม่รู้ว่าเขาจะต่อติดเลยไหมถ้ายังต้องมาเสียเวลาหาฟอร์มอีกเรียกความฟิตอะไรอีกเนี่ยผมว่ามันจะไม่ทันเพราะว่าทีมที่มันเป็นแชมป์เนี่ยมันไม่รอนะจะเป็นแมนซิตี้หรือลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าปีไหนเขาเครื่องติดเนี่ยเขาไม่รอให้คุณเสมอเขาไม่เสมอด้วยนะคุณเสมอเขาชนะคุณแพ้เขาชนะสัก9แต้มเนี่ยปีใหม่เนี่ยก็ไล่ยากแล้วสมมติว่าถึงปีใหม่อาร์เซนอลยังตามอยู่ 8-9 แต้มผมว่ายากแล้วเพราะความไม่พร้อมนะของอาร์เซนอลนะปีนี้ผมว่าไม่พร้อม